สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางทนายรัชพลได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ดังนี้ครับทนายชุดเดิมของลุงพล ในคดีของน้องชมพู่นั้นหลายคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดมีทนายอาคมคงสวัสดิ์หรือพี่โจแล้วก็มีตัวผมเองทนายรัชพลสิริสาครซึ่งปัจจุบันนะครับ เมื่อ 20 ธันวาคม ปี 64 ก็ได้ไปยื่นถอนทนายไปแล้วนะครับ แต่ว่าศาลน่ะยังไม่ได้มีคำสั่งเพราะว่าจะต้องรอให้มีการแต่งตั้งทนายชุดใหม่เข้าไปก่อนนะครับศาลถึงจะมีคำสั่งทีนี้ถ้าใครได้ดูวันที่ 20 ธันวาคม 64 ที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ลุงพลก็บอกว่า ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะมีทีมเก่ามาร่วมทีมด้วยนะครับทำนองนี้นะครับผมก็จำคำที่แบบเป๊ะๆไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าลุงพลน่ะก็สัมภาษณ์ทำนองนี้นะครับ แล้วประกอบกับวันนี้เนี่ย วันที่ 3 ปี 65 แล้วน่ะก็ถือว่าขึ้นปีใหม่ แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะก็น่าจะมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ย จะเปิดตัวทีมทนายใหม่ ในช่วงวันไหนเวลาไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะเปิดตัวก็น่าจะเป็นช่วงนี้แหละครับอาทิตย์2อาทิตย์นี้แหละ เพราะว่าน่ะเปิดปีใหม่แล้วก็เริ่มทำงานกันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าลุงพลจะเปิดตัวผมว่ามันก็เป็นเวลาที่เหมาะสม นะครับถ้าหากลุงพลเขาจะเปิดตัวทีนี้ก็มีเรื่องของพี่โจ้อาคมคงสวัสดิ์ เมื่อวันที่3มกราคม พี่โจ้ก็ได้โพสต์ข้อความนะครับว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เลือกทนายครั้งใหม่แต่ได้พรรคเดิมแล้วก็วงเล็บ ล้อการเมืองซึ่งตรงนี้นะครับแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าตัวผมเองกับพี่โจ้ไม่ได้คุยกันทุกวันแต่ว่ามันสอดคล้องกับที่ลุงพลเคยพูดไว้ว่าอาจจะมีทนาย ชุดเก่ารวมอยู่ด้วยซึ่งในส่วนนี้แล้วพี่โจ้มาโพสต์แบบนี้หลังปีใหม่ ซึ่งระยะเวลาช่วงนี้ก็ใกล้ เวลาที่ลุงพลจะเปิดตัวทนายใหม่แล้ว เดาเอานะครับน่าจะเปิดตัวในช่วงนี้แหละหรือว่าลุงพลจะไม่เปิดก็แล้วแต่นะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลวงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับสองสาวสวยเป็นคนละคนกัน ก่อนอื่นต้องขอโทษคุณเกต และอีกคนภาพหลุดที่มีคนเชื่อว่าคือมาดาม ที่นำภาพจากสื่อต่างๆมาโพสต์ ไม่ได้โจมตีแต่เพื่อเปรียบเทียบว่าเป็นคนละคนกันถ้ามองผิวเผินอาจเหมาว่าคนคนเดียวกัน จุดสำคัญที่มองเห็นชัดคือไฝ หรือ เนื้อนูนที่คาง ไฝคุณเกตอยู่ที่คางด้านซ้าย ส่วนอีกคนอยู่ที่คางเยื้องมาทางขวานิดๆดังนั้นเพียงแค่จุดเดียว คือคนละคน ผมชอบส่องพระเครื่อง จึงใช้ กล้องส่องเห็นผิวหน้า ภาพส่วนอื่นๆได้ละเอียด จะเห็นเนื้อนูนและจุดดำเล็กๆเปรียบเทียบได้อีก จึงสรุปว่าคุณเกต ที่ถูกจับไม่ใช่มาดามภาพหลุด มาดูว่าคุณเกตใช่มาดามไหม ก็เป็นไปได้เพราะรูปร่างใกล้เคียงกันแต่บังเอิญผมเคยคุยแชทกับมาดามจึงรู้ว่าเธอเขียนภาษาไทยไม่คล่อง เธอจึงใช้โปรแกรมพูด ออกมาเป็นตัวอักษรซึ่งถือว่าเขียนเร็วมาก นี่ก็เป็นอีกจุดที่ต่างกัน ถ้าเป็นคุณเกตคงเขียน แบบธรรมดา ภาษาพูดของมาดาม หลายคำยังต้องนึกที่ต่างกัน อีกอย่างคืออายุคุณเกตอายุมากกว่า 4 ปี ถิ่นที่อยู่ คนละจังหวัดประวัติคุณเกตอยู่ที่ตำรวจทั้งหมดถ้าคุณเกตคือมาดามเชื่อเถอะข่าวหลุดออกมานานแล้วว่าคุณเกตเป็นคนเดียวกับมาดามสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้โพสต์คลิปวิดีโอโดยมีข้อความดังนี้ครับอีกนิดนึงนะ ผมจะทิ้งไหม ให้เงินลูกผม 1,000 บาท ผมถามตรงๆเลยนะ อันนี้ถามตรงๆเลยนะ และผมไม่เคยเรียกร้องนะ ผม ไม่เคยไปเรียกร้องเลยนะ เขามาเอง เขามาเอง ผมจำได้นะขนาดแค่เขามาให้กำลังใจเฉยๆน่ะไม่ได้มีเจตนาเพราะเห็นว่า ผมคนเดียวสู้กับคนแม่ง 20-30 ไม่ต้องถามเรื่องใจ แล้วพี่น้องประชาชนจะให้ผมทิ้ง คนแบบนี้หรือ ผมทิ้งไม่ได้ ผมทิ้งไม่ได้ครับ ผม ยืนมาตั้งแต่ต้นแล้วผมไม่สนใจว่าอดีตของเขาจะพูดอะไรจะทำเหี้ยอะไรไว้ ผมไม่รู้เพราะอะไรน่ะ เพราะผมน่ะเหี้ยมาก่อน เขากับผมน่ะอายุห่างกันแค่3 ปี 4 ปี เขา45ผม41เรื่องความเหี้ยไม่ต้องพูดถึง ลุงพลน้อยกว่าผมเยอะ นะ ถ้าเรื่องความเหี้ยน่ะ เนี่ยน้อยกว่าผมเยอะ ทุกวันนี้น่ะผมมีความสุขนะ อย่างน้อยๆวันหนึ่งครั้งหนึ่งคนอย่างนายชัยพลที่ไม่ใช่ญาติใครไม่ใช่ญาติพี่น้องผม นะ มากับพี่น้องยูทูบเบอร์เต็มไปหมดพวกท่านไม่เคยยืนอยู่จุดนี้ท่านไม่รู้หรอก จะเป็นด้วยเจตนาหรือไม่เจตนา แต่นั่นถือว่าคุณใช้ได้ถึงบอกไงครับ เรื่องเสียหายที่บอกว่านายชัยพลไม่ให้ใจใครทีนี้เราต้อง กลับมาย้อนถามสิ ไม่ให้ใจใครเราก็กลับมาย้อนถามคำนี้นะครับถูกไหมครับ ว่าทำไมคุณถึงไม่ได้ใจ เขาน่ะ ผมจะบอกให้เลยก็ได้ครับ ที่พวกท่านทุกท่านไม่ได้ใจเขาเพราะรู้ไหมเพราะพวกท่านพยายามที่จะชี้นำชักจูง มันต่างกับผมนะลองกลับไปถามลุงพลป้าแตน ว่าตั้งแต่ไอ้มหามุนีคนนี้ เหยียบเข้าไปในชีวิตของแกเนี่ย ผมเคยสั่งเคย ไปโทรหา เคยไปบอกให้ทำนั่นทำนี่ ไหมไม่เคยไม่มี ไม่เคยไปยุ่งกับชีวิตประจำวันของแกพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนเคยไปยุ่งไหมไม่เคยใครมีปัญหา ผมโทรวงในฮัลโหลพี่อันนั้นอันนี้อะไรพี่ขอได้ไหม อย่าทะเลาะกันเลย ความคืบหน้าล่าสุดตาชาญได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไว้ดังนี้ครับ ตาได้คุยกับย่าอาชิเมื่อเช้าเกี่ยวกับเหล็กไหล ภูเหล็กไฟแสงแก้ว วันนี้จะมาเล่าให้ฟังสักหน่อยนะครับ เมื่อเช้าก็มีคน ตาก็ได้พูดเกี่ยวกับภูเหล็กไฟกับภูผาแอก ให้ฟังนะ ว่าทำไมวันศีลศีล8ค่ำ15ค่ำ ถึงมีแสงออกมาจากภูเหล็กไฟ มันจะออกมาในเฉพาะวันศีล วันพระและ มันจะออกมาประมาณ3 ทุ่มแต่ไม่เกิน6 ทุ่ม ทำไมถึงพูดแบบนั้น พ่อแม่เคยพาดูตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่มันไม่มีไฟฟ้า มันมีแต่ตะเกียง กระบอก ตั้งแต่สมัยเด็กๆเมื่อก่อนเคยบอกว่า จะขึ้นไปนอนดู แต่แม่น่ะบอกว่าอย่ารีบขึ้นไปนอน รอดูแสงแก้วก่อนว่างั้นน่ะ แสงแก้วมันจะออกมาจากภูเหล็กไฟแสงแก้ว แสงเหล็กไฟมันจะออกมาจากภูเหล็กไฟตาก็ถามแม่ว่า มันจะไปไหนแม่ก็บอกว่า มันไปลงภูผาแอก มันจะไป เข้าถ้ำพระ ท่านเล่าให้ฟังก็เลย เมื่อเช้าน่ะตาก็ได้คุยกับย่าอาชิ เรื่องแสง มันลูกเป็นยังไง มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ใหญ่เท่ามะพร้าว ประมาณนี้แหละ แสงมัน เมื่อเช้าตาไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยมาพูดให้ FC ฟังนะ สักคลิปหนึ่ง ว่าแสงนั้นน่ะ มันเกิดตอนไหน แสงมันจะเกิดตอนช่วงเข้าพรรษา แต่ว่ามันไม่ใช่เข้าพรรษา มันไม่ค่อยเห็น มันไม่ค่อยออกมา เขาเรียกว่าแสงแก้ว โบราณเขาเรียกว่าแสงเหล็กไหล คนเฒ่าคนแก่เขาเรียก ตาก็เลยเล่าต่อๆกันมา ลูกหลานก็เล่าต่อกันมา ตาเห็นไหม สูงอยู่นะ สูงจากพื้นดินขึ้นไปก็ประมาณ 200 เมตร สูงกว่าหลังคา